สวัสดีครับกำนันแจ่มปู่กับหลานน้อยครับผม มื้อนี้มาพ้อกันครับวันพฤหัสบดีที่ 25 เนาะ เดือนเมษายน 2562 ครับ มื้อนี้มาเจอกันกับยามเที่ยง ออกมาจากห้อง มาสัมผัสกับบรรยากาศ มื้อนี้แดดนะครับ จากเช้ามานี่แดด เบิ่งบรรยากาศหน้าบ้านของกำนันแย้ม ครับ มื้อนี้อยู่ทางหลังบ้านเนาะก็สิให้ไปเบิ่งพู้นแดดหลายเนาะครับ แดดมาก นี่เป็นหลังบ้านนะครับที่ผมเคยไปย่างนะครับพู้นน่ะย่างไปพุ่นละ ออกไปสุดพุ่นหลังบ้านบ้านหลังพุ่น ก็ย่างอ้อมมานี่นะครับย่างมา ถนนย่างอ้อมอยู่แถวนี้ล่ะก็เป็นที่ออกกำลังกายได้ดีอยู่กว้างขวางเนาะครับ บ่แม่นที่เขาเจ้าจัดไว้ออกกำลังกายดอกแต่มันอยู่ใกล้บ้านค่ะโล่งๆก็ย่างเนาะครับฟังเสียงนกเสียงกา ฮ้อนฮ้อนครับตอนนี้ อยู่อุดรบ้านเฮาฮ้อนเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปแต่2มื้อเนาะครับ มื้อวันที่เดินทางไปผม วัน อังคารเนาะ มื้อวันอังคาร ผมเดินทางไปที่ ห้องบันทึกเสียงไปเยี่ยมเยียนห้องบันทึกเสียงของเพื่อนฝูง หมู่พวกเพื่อนฝูง ก็คือคนในอาชีพเดียวกันเนาะ ก็ไปที่อำเภอเมืองพล อำเภอเมืองพล ไป1จุดนะครับแล้วก็ ต่อไปที่อำเภอประทายจังหวัดโคราชหรือว่านครราชสีมา1จุดนะครับในรอบบ่าย ออกจากนั้นก็พูนเตกไปแห่แห่เสียดชัยภูมิแขกแขกแขก เหลืออีก10กว่ากิโลก็ถึงชัยภูมิแล้ว ช่องสามหมอ เต็ก ขึ้นไปทางอำเภอภูเขียวทางแก่งค้อภูเขียวนะครับแก่งค้อไปภูเขียวไปภูเขียวก็ไปชุมแพไปที่ห้องบันทึกเสียงอีกหนึ่งห้องอยู่ที่อำเภอชุมแพ แล้วก็ จากหันออกจากหันประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเนาะ ก็กลับอุดรมาทางจังหวัดหนองบัวลำพู ผ่านเขาภูผ่านค่ำมาฮอดบ้านก็4 ทุ่มกว่าครับเมื่อนั้น ก็เป็นการเดินทางมาราธอนอยู่กับตามภาษามาเดียวกวางน้อยภูพิงเนาะครับ ไปเบิดมื้อ มื้อวานนี่ก็มาจัดเคลียร์อหย่างต่างๆให้มันลงตัวเนาะครับได้คอมมาใหม่เครื่องนึงก็ว่า จะสำหรับออกไปทำงานเพลงที่ นอกพื้นที่ได้นะครับ MacBook เป็นชุดน้อยๆแต่ว่าทำงานได้คือเก่าปกตินะครับ เมื่อนี้ก็เริ่มต้นที่จะทำงานแล้วล่ะจะ หลังจากเคลียร์อะไรเรียบร้อยหลายๆอย่าง เคลียร์ปัญหา นะครับเคลียร์ปัญหาหน่อยใหญ่เคลียร์ปัญหาออกจากหัวอกหัวใจ มันก็มีบ้างความคิดฮอดคิดถึงเป็นเรื่องธรรมดาปกติเป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้เนาะ เดี๋ยวไปไสก็เห็นนางฟ้าเฮา เดี๋ยวไปไสก็เห็นตั้งแต่ห้อย ก็พยายามทำใจแหละครับอย่างใดเพิ่นก็บ่ได้กลับมาเฮา ก็ พามาเบิ่งความร้อนซื่อๆดอกมื้อนี้ ก็บ่มีอิหยังหลายไปกว่านี้คิดฮอดคิดถึงครับ บรรยากาศ หมู่บ้านนะครับ บ้านของกำนันแย้มบ่อนกำนันแย้มสิทั่วไปผมสิบอกว่าปู่ฤทธิ์เนาะปู่ของใบเตย <laughs> กินข้าวกินน้ำมื้อนี้อาหารการกินก็กินไปแล้วในช่องของยายโตคนอุดร ผมก็แจ้งไปแล้วเนาะ บอกไปแล้วล่ะว่า ผมคงจะ ทำคลิปให้ห่างๆลงเพราะผม ยอมรับนะครับว่าผมบ่มีเวลาที่จะไปดูแล ผมไม่มีเวลาที่จะไปตอบคอมเมนต์กับ FC กับแฟนคลับที่เพิ่น ให้ความอีตนสงสารเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะครับเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่น อยากว่าเพิ่นเว้าจา คุยนำแต่ว่าบ่ได้ตอบนะครับแม้กระทั่งช่องของผมเองก็ งานก็ค้างเยอะเนาะครับในช่วงที่ ทำงานไม่ได้ก็ในช่วงที่เป็นเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็หยุดไป 2-3 มื้อ นะครับ งานก็ค้างๆแน่ เป็นเรื่องธรรมดา ของหน้าที่การงานเนาะครับพักผ่อนไปแน่เฮ็ดไปนำ เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปนะครับ สู้ไปจั่งซั้นล่ะชีวิตของเรามันเกิดมา อยู่กับการต่อสู้แล้วเด้แม่นบ่ล่ะครับ ต่อสู้วันไหนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ ปล่อยข้ามไปก่อน มื้อรุ่นตั้งหลักไหมตั้งใจไหม มื้อนี้ก็ตั้งแต่เช้าก็บ่ทันได้เฮ็ดงานหรอกครับเฮ็ดงานบ่ได้ก็เคลียร์ปัญหาอะไรหลายๆอย่างเนาะ ปัญหาคาใจ ก็ ทุกอย่างไม่อยากให้มันจบลงหรอกทุกอย่างอยากให้มันเดินราบ เรียบราบรื่นไปแบบราบรื่นนะครับถ้ามันเดินไปแบบบ่ราบรื่นเฮาก็คือจั่งถนนหนทางเนาะ ถ้ามันมีหลุมมีบ่ออะไรบ้างมาสะดุดบ้างเราก็ต้องเคลียร์ให้มันเพื่อ ที่เราจะได้เดินอย่างสะดวก ในวันต่อๆไป นะครับ ก็คือจั่งช่องของยายโตคนอุดรก็แจ้งทาง FC แล้วว่าอาจจะบ่ได้ ไม่ปิดนะครับแต่ว่าจะบ่ได้ บ่ได้ ลงคลิปอาจจะบ่ได้ลงคลิปซุมื้อ นอกจากว่าวันนี้มาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเราเนาะ คือเป็นการบุญร้อยวันบุญหยังจังตันจังซี่นะครับก็ คิดฮอดคิดถึงก็ลงคือเก่า เพื่อว่าเวลาคิดฮอดจะได้เปิดเบิ่งนะครับ ก็ขอบคุณ YouTube ที่ให้พื้นที่เนาะครับที่ให้พื้นที่เก็บ ข้อมูลเพื่อมาเผยแพร่ นะครับ ขอบคุณ 9,000 กว่า ซับของช่องยายโตคนอุดร ที่ติดตามที่ความอินดูสงสารนะครับ ขอบคุณ ยอดซับ FC ที่กดซับให้ในช่องของปู่กับหลานน้อย 20,000 กับ 5,600 นะครับ ถึงจะไปช้าๆแต่ไปแบบมั่นคง ขอบคุณหลายๆนะครับที่ ตนสงสารที่กด Subscribe ที่กดติดตามที่มาเบิ่งคลิปให้นะครับ เรื่อยเปื่อยเรื่อยๆเป็นซีรีส์ชีวิตไปจังซี่ล่ะ ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็เท่านี้ล่ะ อยากมาพ้อมาเห็นก็คือ บ่ได้ อัดคลิป2มื้อนะครับเพิ่นว่ากำนันแย้มไปจั่งใดน้อมาจั่งใดน้อก็เลยมาเว้าสู่ฟังซื่อดอก เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องทำงานเนาะ ตอนแรกว่าจะออกไปถ่ายคลิปข้างนอกมื้อนี้ ไปบ่ได้ฮ้อนฮ้อนมอไซค์เตรียมแล้วเด้ ที่เอาว่าสิเอามอไซค์ไปนะครับ เตรียม มอไซค์ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ว่า เบิ่งแล้วโอ้แดดแห้ง โอกาสเสี่ยงกับการเป็นไข้เป็นหนาวก็มีหลาย นะครับ ตอนนี้ ปิดห้องไว้แล้ว <laughs> ว่าจะออกไปข้างนอกนะครับ มาเปิดห้องสักน้อยหนึ่ง นี่ดอกนี้ ครับ โทรหาได้เด้อครับเด้อ FC นี่เป็นเบอร์โทรของกำนันแย้ม ห้องบันทึกเสียงนะครับห้องบันทึกเสียง HD Studio HD ก็คือโอ้ HD เฮ็ดงามนะครับเฮ้โอ้คือ HD แท้วะ <laughs> ประมาณนั้นนะว่าเป็น SD เด้ H เด้ครับฮอนกฮูกฮอนกฮูก H HD H ถ้าภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่า H ถ้าภาษากลางเอิ้นว่าทำดีนะครับทำดีหรือว่า HD เนาะสตูดิโอเป็นสตูดิโอบันทึกเสียงศิลปินนักร้องนะครับนี่คือเป็นงานหลักของกำนันแย้มของปู่ฤทธิ์นะครับที่ทำ ประจำทุกวัน พาเขามาชมห้องจังหน่อย ฮ้อนครับ เข้ามาเปิดไฟซะ ครับ ครับผมจะอยู่ด้านในนี่แหละเป็นส่วนมากนะครับ 80% ผมอยู่ในห้องนี้ ทำงานในห้องนี้ อยู่ผู้เดียวครับห้องนี้ ยกเว้นมือใดที่มีลูกค้าก็ยังเมื่อคืนนี่ครับมีศิลปินมาใส่เสียงร้องเพลงก็ มาร้องเพลงไป ถึงเวลา ประมาณ 2 ทุ่มอยู่นะครับเมื่อคืน 2 ทุ่มกว่าเนาะ จะพามาเบิ่งในห้องของศิลปิน ทุกคนต้องเข้ามาในห้องนี้นะครับ ซื้อ ปิดมิดจัดครับบัดนี้เห็นเนาะ สังเกตเสียงเปลี่ยนไปไหม <laughs> เขาก็สิมายืนร้องเพลงอย่างนี้ล่ะ ใส่หูฟังแล้วก็ร้องเพลง กับการวันยาม อันนี้เป็นงานนะครับเอิ้นว่าเป็นงาน มีรูปในหลวงนะ ในหลวงทรงแซกนะครับทรงแซกโซโฟน อัคร อะไรอัครมหา ศิลปินนะครับ ศิลปินเอาเพิ่นว่าเป็นแบบอย่าง เดินตามรอยท่านนะครับอันนี้เป็น ไม้ที่ใส่สำหรับให้ นักร้องนะครับนักร้องมาร้องเพลงใส่ ร้องยืนร้องตรงนี้นะครับ มองออกไปก็ หูฟังหลุด มองออกไปก็ไปเห็น ท่านผู้ชมอยู่ข้างนอกนะครับ ท่านผู้ชมผู้ที่มาเชียร์ยังอยู่หัน สื่อสารกัน ด้วยเสียงผ่านทางหูฟังตัวนี้ <laughs> แพงนี่หูฟังตัวนี้ เกือบ 8,000 บาทครับ 7,900 ในห้องนี้ก็เก็บ พวก สัมภาระนะครับ เก็บเป็นพวกสัมภาระเป็นเครื่องดนตรีอะไรต่างๆนะครับ มีพิณมีแคนมีบุ บทมีซ้อมีแซกโซโฟนมี อย่างหลายๆต่างๆครับ ของกำนันแย้มเป็นห้องทำงานเนาะ เก็บเล็กผสมหน่อยค่อยซื้อค่อยเก็บค่อยหย่อม เสียงได้ประมาณนี้แหละครับคือเสียงที่อยู่ในห้องนี้ไม่ได้ยินเสียงข้างนอก ถ้าว่าเปิดแอร์หายใจบ่อิ่ม อันนี้ต้องใช้แอร์ เปิดให้เพื่อระบาย อากาศเอาอากาศให้หายใจอิ่มเนาะ เพราะข้างล่างแอร์นี่เขาเป็นที่เก็บของ สัมภาระ มีสิ่งมีของมีเครื่องดนตรีเนาะ โอเค ก็มาเยี่ยมชมนะครับหม่อง กำนันแย้มอยู่เฮ็ดงาน ออกมานี่สิเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับบัดนี้ เข้าไปในห้องนั้นมันสิเป็นทึบๆเนาะ เป็นทึบๆเป็นอ่ำๆเป็นคือจั่ง ถ้าจั่งใดจั่งหนึ่งน่ะคือคล้ายๆว่าเราอยู่กลางทุ่ง มันจะบ่มีเสียงก้องบ่มีเสียงรบกวน อันนี้ก็เป็นอีกเสียงหนึ่งแต่ไม่ใช่เสียงก้องเกินไป เอิ้นว่าเสียงรูมเนาะมีเสียงรูมมีเสียงอิหยังต่างๆ เฮ็ดบ่แพงดอก หลังนี้ก็ได้ เบิดหลังเนี่ย ก็ 350,000 <laughs> 350,000รวมทั้งหมดเนี่ย จักสิเอาอิหยังมาสู่เบิ่ง ก็ขอบคุณเด้อที่ติดตาม ให้กำลังอกกำลังใจ เอาวานเปิดแอร์แล้วบ่เปิดตัวนี้ ร้อน เข้ามาในนี้ครับ ถ้าแอร์บ่เปิดมันบ่ได้หรอกครับมันหายใจบ่อิ่มคือมันบ่มีช่องระบายอากาศ ก็มีอยู่เด้นี่หน้าต่างเปิดได้แต่ว่าตอนนี้มันร้อนหลาย ถ้ายามหนาวก็ เปิดมันเปิดหน้าต่างเนี่ยนะครับก็คือปิดมุ้งลวดไว้ยุงบ่เข้าก็เอาทางนอก อากาศทางนอกเข้ามา ประหยัดได้นะครับประหยัดไฟได้ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามช่องกำนันแย้มก็บ่มีหยังดอกเอาแค่เบื้องหลัง การใช้ชีวิตซะก่อนเนาะ ในช่วงที่นางฟ้าเขาไม่อยู่เนาะนางฟ้าเพิ่นก็ไปเป็นนางฟ้าแล้วเพิ่นเบิดห่วง เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดความทรมานบ่เจ็บบ่ไข้ นะครับ ตั้งแต่เข้าฝันก็บ่มาเข้าฝันให้จักเทื่อ เพิ่นไปถือว่าเพิ่นไปดีเนาะ แปลกขนาดที่ว่าเรา อยู่นำกันมาจักว่าจักปีหรือมีความทรงจำใน บันทึกใน memory ไว้ แต่ว่าในเมื่อที่เราจากไปแล้ว เป็นหยัง memory นั้นมันบ่กลับเอามาใช้เลย <laughs> มันไม่กลับเอามาใช้งานในเวลาที่เราฝันซึ่งบ่ได้ฝันเห็นเราจักเทื่อ มีผู้ใดแน่น้อฝันเห็นเนาะ ก็มีพี่น้องทางบ้านตาดตัวเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็น2งวดนะครับ ไปบอกเลขเขาเจ้าใช่ตัวเรามักเล่นเลขอยู่เด้ <laughs> เขามักเล่นเลขแล้วมันได้เราไปบอก2งวดตรงๆบ่ได้กลับเลย ถือตัวตรงๆสองเลข2ตัวนะครับเราไปบอกเขาเจ้า คิดฮอดก็ได้คิดฮอดเนาะ คิดฮอดจักเฮ็ดจั่งใด ไปวัดเท่านั้นแล้วไปวัดแล้วก็เฮ็ดบุญหา ไปจังหันถอนตัว <laughs> เบิดแนวสิเฮ็ดเนาะ มันค่อยสิสื่อสารกันได้ บอกมาเข้าฝันก็บ่ได้มาเข้าจักเทื่อก็บอกมาอยู่ ข้อยสิอยากถามเจ้านะว่าเจ้าไปอยู่จั่งใดมาจั่งใด เจ้าอยู่จั่งใดกินจั่งใด ข้อยไปวัดไปวานี่เจ้าได้กินบ่จั่งซี้ เจ้าไปอยู่สำบายบ่ แล้วเจ้ามีหม้องอยู่หม้องเซาจั่งใด เจ้าไปพ้อผู้ใดเห็นผู้ใดแหน่ก็สิสอนนะ แต่ว่าเลาก็บ่มาหา มาเป็นตัวก็ได้คันบ่มาฝัน มาเป็นตัวคือจั่งอันหนังนางนาคเนี่ย คือหนังอ่ะ คือมันก็เขาเจ้าก็ผูกเรื่องมาหรือว่าเรื่องจริงก็บ่ฮู้เนาะ ก็คันมาจั่งซั้นผมก็คิดว่าผมบ่แล่นเด้ ผมบ่แล่นคือไอ้ทิดมากดอก ผมสินั่งคุยกับเลาหั่นล่ะ แต่ว่าเลาก็บ่มา ก็บ่อยากดึงรั้ง ก็คือเลาไปสบายแล้ว เลาไปสบายก็ขอให้เลาไปสบายเนาะ บ่ให้ห่วงกับไอ้ เลาอยากไปไสก็ไป บ่อยากดึง บ่อยากรั้งไว้ ไปที่เอิ้นว่าไปในที่ภพภูมิที่ดีนะครับ ไปสู่ภพภูมิที่ดี อย่าได้ตกระกำลำบากเนาะ ให้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์พุ้น ให้หม่องใดเขาบ่ได้หาปลาบ่ได้ซื้อ ไปอยู่หม่องพุ้นน่ะ เนาะ <laughs> ทั้งผู้อยู่ก็สิสู้ต่อไป กับน้องแย้มกับลูกกับหลานก็สิคอยต่อสู้ต่อไปเนาะ ก็สิมาเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิป มีเวลาก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องฟัง พี่น้องเบิ่ง เว้าเรื่องราวจาจิโจย มื้อนี้ฝนตกแดดออกก็สิเว้าคือเก่าหั่นล่ะ กินข้าวกินน้ำคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เฮ็ดงานบ่ทันได้ตั่ว ตั้งแต่เช้ามานี่ ฮอดเที่ยง เวลาเที่ยงตอนเนี้ย เพียงแต่สิไปกินข้าวเที่ยงละ ก็จั่งค่อยจะลุยในภาคบ่าย ต้องช่วงนี้ง่วงนอนดีดี กินข้าวอิ่มปั๊บง่วงนอนโลด เจ็บคิงก็พ้องกัน อันนี้อยากไปหาให้หมอนวดเพิ่นดึงเส้นดึงเอ็นให้อยู่ มันสิไปจักเบิดซะบ่วะ <laughs> ผู้ใดน้อดึงเส้นดึงเอ็นเป็น มาจับเส้นจับเอ็นให้ บ่ฮู้จักเบอร์โทรเขาเจ้า คันเขาเจ้ามานวดให้อยู่บ้าน อยู่ในห้องนี้ก็สิไคอยู่แหมเนาะ บ่ต้องไปยาก อันนี้ก็สิไปคือว่าล่ะ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้คลิปนี้บ่มีสาระเด้อ <laughs> อย่าถือเป็นสาระกาการ มาเบิ่งบอกบรรยากาศว่ามันร้อน มื้อนี้ร้อนหลาย แล้วก็พามาเยี่ยมชมห้องเฮ็ดงาน มื้อบ่ายค่อยสิลุย จะขอเป็นบ้างานสักหน่อย เพราะว่ามันเฮ็ดงานบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว บาดนี้ก็ ถ้าเฮ็ดได้ก็สิเป็นบ้างาน ขอทำงานส่งลูกค้าเนาะ เพื่อหาเงินใช้หนี้ใช้สินซะก่อน เฮ็ดจั่งใดมันเป็นหนี้เป็นสินเด้ ก็หลายแสนอยู่เด้ กำนันแย้มเป็นหนี้ เฮาต้องหาเงินใช้หนี้เพิ่นจัก 2 ปีสิบ่หลุยอยู่บ่ <laughs> อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม ก็สู้ๆต่อสู้ชีวิตกันต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ปูฤทธิ์นะครับ กับหลานน้อยครับเพิ่นบัดสิถามว่าเอาหลานน้อยไปไหน หลานน้อยมื้อนี้เพิ่นไป สิไป ถอนฟัน ตอนนี้อยู่ในห้องเพิ่นนั่นล่ะก็พ่อกับแม่ฮ้อนหลายอยู่ข้างนอกบ่ได้เปิดแอร์อยู่หั่นล่ะแล้วก็สิให้ไปนี่ล่ะจักประมาณเที่ยงครึ่งก็จะออกละ ออกจากบ้านไป เพื่อไปหาหมอตามนัดไปบ้อนไปถอนออกไปอุดฟันฟันเด็กน้อยมันโกนหลาย เดี๋ยวตวนหลาน ครับเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ